เพราะฉะนั้นคุณเขียนอะไรเมื่อคืนนี้ ฮะ
ก็ ผมชอบอ่านหนังสือกำลังภายใน
อะไร ยิ้มเย้ยยุทธจักรนะ
<laughs>
เล่งหูชง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นยังไง
คือ เป็นตัวละครแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมชอบมาก ผมอ่านหนังสือกำลังภายในเนี่ยผมว่าผมอ่านจนเกือบมีวิทยายุทธแล้วอะ <laughs> คืออ่านทุกเรื่อง
รู้สึกได้เลยใช่ไหม
ครับ
คือเรื่องนี้มันสะท้อนภาพการเมืองอยู่พอสมควร
ใช่
เพราะมันมีกรณีอาจารย์ของเล่งหูชงก็คืองักปุกคุ้ง
ครับ
ซึ่งเป็น ประมาณว่าเป็นจอมยุทธเจ้าสำนักทำตัวให้ใครต่อใครมองเหมือนมีคุณธรรมเป็นคนดี
ฉายาคือกระบี่วินยูชน
กระบี่วินยูชน แต่ในเวลาต่อมาเป็นที่พิสูจน์ว่าเป็นวินยูชนจอมปลอม
ครับ
ใช่ไหมคุณติดอะไรเรื่องนี้เหรอ
ไม่ผมชอบวิถีของการเล่าเรื่อง ผมชอบเนื้อหาและเรื่องราวของตัวละคร คือคนบางคนเนี่ย มันถูกตัดสินจากคนอีกส่วนหนึ่ง โดยที่เจ้าตัวก็รู้ว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็ไม่ได้ไปอีนังขังขอบกับมัน ก็อย่างที่คุณสรยุทธ์ถามอะเห็นไหมที่เขา ตามหาที่เขาเอาไปล้อเอาไปแซวเห็นหมด แล้วในใจก็รู้ แล้วบอกเขาไปแล้วด้วยว่า ผมออกนะ ผมอยู่ไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร จะใครเขาค่อนแคะบ้างจิกกัดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ครับ
อ๋อล่ำสุราอยู่
<laughs>
ใช่ไหม อยู่ในโลกของเราประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วใครเป็นงักปกคงเหรอเรื่องของคุณอ่ะ
<laughs> ไม่ทราบผมอย่าไปพาดพิงใคร
ฮะอยากจะรู้
ผมก็ไม่ใช่เล่งหูชง มันเป็นนิยาย
เอาเหรอ
ครับเพียงแต่ว่าเราชอบเราก็เอามา ขีดขีดเขียนเขียนคือผมชอบเขียนเพลงชอบเขียนกลอน ถ้าผมอยู่กับตัวเองผมก็จะทำงานพวกนี้ของผมไป
พรรคคุณนี้เจ้าบทเจ้ากลอนนะ
<laughs> ก็มีกวีหลายคน
ฮะ อีกพรรคหนึ่งเขาชอบร้องเพลง
ฮะ
พรรคคุณชอบแต่งกลอน
ครับ
วันนี้จะสักเพลงไหม
บางทีก็เป็นกลอนบางทีก็เป็นลูกบิดเป็นอะไร
วันนี้สักเพลงไหม
ฮะ
สักเพลง
อีกแล้ว
เอามันแน่นอน นี่ผมอุตส่าห์แต่วันนี้ผม เห็นเขาหลั่งน้ำตานะ
ยังไม่ได้ร้องเลย
เฮ้ย ร้องเพลงสิ
ร้องเพลงก็ได้ร้องไห้ไม่มี
ร้องเพลงได้ร้องไห้ไม่มีจริงเหรอ
ครับ จริง
ร้องไห้ในใจไหม
มี
ใช่ไหม มันเจ็บใจใช่ไหม
ไม่ได้ใช้คำว่าเจ็บใจอ่ะมันบีบหัวใจเหมือนกันนะ ครับ
ร้องเพลงคลายเครียด
หรือว่าฟังเพลงแล้วจะเครียดกว่าเดิม
ไม่เลือกเพลงมาเลยรักทรมาน
<laughs>
ไม่ เพลงอะไรนะที่คุณบอกเมื่อคืนนี้
ฮะ
หรือจะเอาเพลงนั้น
เพลงนี้ค่ะขุนเขายะเยือก
อ๋อ
ขุนเขายะเยือก
เพลงนี้มันให้อารมณ์ อะไรล่ะ ให้อารมณ์ของการเดินทางให้อารมณ์ของเรื่องราวชีวิต
อืม อืม
ครับ
อืม
ก็
มีเนื้อด้วยค่ะ
โอ้นี่เตรียมการกันขนาด
ไม่ผมต้องเอามาเผื่อให้น้องเขาร้อง
ไม่ผม
ไม่คุณจะเอาเพลงไหนไม่ได้บังคับกะเกณฑ์เลย
ผม
คุณจะเพลงแบบเฮฮาก็ได้
ร้องอีก ได้ผมร้องเลย
ฟ้าหัวเราะยอคาชะตาหรือก็เรื่องของคุณไง
<laughs> ผมร้องเพลงนี้ดีกว่ากำลังดัง
ค่ะ
เพลงอะไร
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 ก จอกจอกวิกกุลีตูแกวด เสียงแดดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง จำไม่ได้ไหมจำไม่ได้เลยฮะ
คุณยังกริกไม่ได้เจ้าของต้นฉบับเพราะนะเขากริกกริก
พี่ลองดู
มันกริกกว่า
ไม่พี่ลองดูดิ
พี่ไม่ได้บ้าผมคนกรุงเทพ
ไม่ได้
น้องไบรท์ลองกริกกริกกริก
ไม่ได้ค่ะเอาที่เต้นอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกกวิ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 กจอกจอกกวิกโกลีตูแกวด เสียงแดดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยงเนี่ยมาแค่นี้
น้องไบร์ท
โอ้ยไม่ได้แน่นอน
เอาคุยคุยคุยที่ไม่ได้จริงคุยคุยคุย
มันยาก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 
ลองดู เดี๋ยวผมจะ <laughs> พอถึงผมจะร้องว่าเสียงนกกรงหัวจุกมันริกน้องใบจอกกวิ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 กนะครับ
จก
จอกควิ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 ก
จก
จอก
จกกวิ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 ก
จอกกวิกกวิก โอเคนะฮะ เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
จกกวิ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 ก ใบตั้งใจแล้ว
ไม่คุณจะไม่ร้องเพลงลุงตู่เป็นการส่งท้ายสักนิดหนึ่งเหรอ
ฮะ ไม่ละผมไม่มีอะไรธุระกับท่านอะปล่อยท่านไปเถอะครับ
ฮะ ไม่ร้องเหรอ
ไม่ฮะ
นี่เขาเรียกเขาบอกอยากฟังเพลงลุงตู่
<laughs> ตอนนั้นน่ะ วันนั้นที่นครปฐม เวทีนั้นน่ะ
หลายที่
ใช่ใช่แต่ไม่ร้อง
คือวันหนึ่งเนี่ยคุณหลายเวทีนะ
ใช่ใช่ปราศัย
แล้วมันก็จะมี story
ครับคือ
ที่ต่อเนื่อง
ก็พยายามพูด เรื่องราวที่มันมีมุมใหม่ๆให้คนตามได้
อืม อืม
น้องๆที่ไปด้วยกันในทีมปราศัยหรือสสอะไรต่างๆเขาก็ถามว่า ทำยังไงวะ
อืม
ทำไมพูดแล้วมันไม่เหมือนกันในแต่ละเวที
อ่า
ก็บอกนี่คือการทำงานแบบเรา
โอ้คือทำกันบ้าน
ก็พยายามให้ ฮะ ทีนี้วันนั้นอ่ะอยู่หลังเวทีนครปฐม
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งก็จะขึ้นปราศัย ก็ แกก็พูดว่า พี่เต้นเพลงเนี้ยเพลงลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลอยู่ไกลรวมไทยสร้างชาติอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
แกก็บอกว่าพี่เต้น เล่นเรื่องเพลงนี้หน่อยสิ
อืม
ผมก็ ฉุกใจว่าเพลงนี้มันน่าจะเอามาดัดแปลง
อืม ก็เท่านั้นเอง
ครับก็ขึ้นไป บนเวทีเลย
ตอนนี้เขาร้องกันแล้ว
ว่า
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่เพื่อไทยสร้างชาติ
นั่นไง
เขาล้อไม่เป็นไรการเมืองก็คือการเมืองอย่างที่บอก
ครับ
เมื่อเป็นสหายร่ำข้าวแกงกัน
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็มาเอาพราปราศัย
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
จกกริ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 ก
น้องไบร์ทยังไม่สนอ น้องไบร์ทไปดูต้นฉบับเขาสนอมากเลยนะเขาเก่งนะ
ครับ ใช่
ใช่ใช่
เขามันใสอ่ะ
มันคือเสียงนกจริงๆเลยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ คือนกกรงหัวจุกเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของคนปากใต้
ใช่ไหม
ครับ
เออ
เช้าเช้าเนี่ยก็จะหิ้วกรงนกมานั่งกินน้ำชากินกาแฟ
เออ เออ
แล้วการส่งเสียงของนกกรงหัวจุกเนี่ยเขาเรียกริก
ฮะ
ริก คือการส่งเสียงของมันอะ
เหล็ก
ฮะ
เหล็ก
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
ริก
อ๋อมันริกมันริก
ครับ ครับ
มันริก
อ๋อก็คือมันร้อง
ครับหรือมันขันมันอะไรเงี้ยการส่งเสียงของมันออกมา
อ๋อ